เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวมุ้งแอร์นะครับ มีท่านผู้ชมขอผมมานะครับ ผมก็คิดว่าจะทำอยู่แล้วนะครับแล้วพี่เขาก็พิมพ์มาขอผม ผมก็จะจัดให้นะครับผมมุ้งแอร์นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างนอกไปวัดว่ามันใหญ่ขนาดไหน มันเล็กขนาดไหนมันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมออกไปวัดกันก่อนนะครับผมว่ามันเป็นกี่ไม่ใช่มันเป็นดิว่ามันยาวใหญ่ขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ก็คือผมร้อนนะครับ <laughs> ผมขี้เกียจออกข้างนอก โอเคเดี๋ยวผมพามาดูข้างนอกกันนิดนึงครับผม เอาละครับ เราก็มา อยู่ข้างนอกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มุ้งผมก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะ ก็คือตรงเนี้ย มันจะเป็นช่องวางแอร์ ก็มีอีกช่องนึงอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นกระจก ไม่ใช่กระจกดิพลาสติกใสนะครับ ก็จะหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม บอกก่อนนะครับว่าแอร์ไม่ใช่ดิ มุ้งแอร์ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 บาทนะครับ ประมาณนี้นะ 6 ฟุตนะครับผมมีใน Lazada นะครับ หรือ Shopee ไปหากันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อ แต่ว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มันจะเป็นราคา 700 ถึง 800 บาทนะครับ ราคา 700 ถึง 800 บาทหน้าตาเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ครับ แต่ว่าช่องมันจะช่องเล็กแบบนี้ไง แบบนี้กับแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อแบบนี้มาต้องหาวิธีติดตั้งยากนิดนึงนะครับ เอาเป็นฝั่งนี้ก็ได้แต่ว่ามันต้องแบบยัดแอร์ลงไปนิดนึงประมาณนี้มันจะไม่ได้วางแบบนี้เลย อันนี้คือมันเป็นช่องใหญ่ครับของวิมานนะครับ เขาเรียกอะไรนะ มุ้งของวิมานนะครับ ราคาก็จะประมาณ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ เห็นว่าตรงนี้มันจะใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว ราคา 800 บาท มันจะเล็กอย่างนี้เลยครับ เล็กแบบนี้เลยก็ไปเลือกกันเองแหละครับ ว่าจะเพิ่มตังค์อีกหรือจะเอาอะไรนะครับ อันนี้คือ 6 ฟุตนะครับเดี๋ยวผมลองวัดให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน ผมเคยวัดแล้วนะตอนแรกมันอยู่ประมาณ2เมตร70นะครับ จากนู่นมาเนี่ยประมาณ2เมตร70เดี๋ยวขอวัดแป๊บนึงแล้วกัน โอเคครับผม ไม่ใช่2เมตรดิ <laughs> เมตร ประมาณนี้นะครับ ประมาณเมตร85ถึงเมตร ถึงประมาณไม่ใช่เมตร85ประมาณ1เมตร80ถึง1เมตร90นะครับ ก็ลองไปวัดดูนะครับเอาตลับเมตรมาวัดดูว่ามันใหญ่ยาวขนาดไหนนะครับเมตร90ใช่ไหมมันก็ อันนี้ความกว้างอยู่ประมาณเมตร70มันน่าจะกว้างได้เยอะกว่านี้นะครับ ประมาณอาจจะเมตร80ถึงเมตร75นะครับ ประมาณนี้นะความกว้างก็ประมาณนี้ ความยาวก็เท่าที่เห็นเมื่อกี้ครับเมตร90แล้วกันนะ เอาเป็นความสูง 130ครับ 1.30 เมตรครับผมความสูง นี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนื่องจากว่าผมร้อนครับ ข้างนอกก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มาดูข้างในครับผม ข้างในเห็นปะที่ผมบอกว่ารูตัวนี้มันใหญ่มันกว้างมันครอบแอร์ได้แบบนี้เลยครับ แต่ราคา700 บาททำไม่ได้นะครับเนี่ย เอาลงจากอย่างนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นไงเอาแอร์เข้ามาได้แบบ ทั้งลูกเลย แต่ว่าราคา700 บาทเราไป DIY ก็ได้นะครับเราทำเป็น2ท่อใช่ไหมแล้วเอามันเข้ามาในมุ้งเลยอะ <laughs> ยกแอร์เข้ามาไว้ในมุ้งเอามาตั้งไว้ในมุ้งแบบนี้ใช่ไหมครับก็ทำเป็น2ท่อออกไปให้มันไปดูดลมข้างนอกแบบนั้นก็ได้ เหมือนกันครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปลองเอาละครับ แล้วถามว่ามันเก็บความเย็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมายิงให้ดูนะครับ29นี่29แต่ว่าผมเคยทำมาแล้วนะครับว่ามันเก็บความเย็นหรือเปล่า มันเก็บได้ประมาณ 3-4 องศาประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิในห้องผมอะ อันนี้26ครับผม อันนี้28คือมันเย็นครับ <laughs> ถามว่ามันเก็บหรือเปล่ามันก็เก็บนะครับแล้วก็เย็นด้วยครับผม มันก็จะให้เหล็กมา รีวิวแบบบ้านๆกันเลยทีเดียว ให้เหล็กเสาตัวนี้มา ยาวไปถึงนู่นให้มาเยอะเลยครับผม วิธีการที่เราจะต่อมุ้งแอร์ใช่ไหมครับเปิดพัดลมใส่ก่อนเลยครับเปิดพัดลมเป่าให้มันพองมันลูกโป่งเราค่อยเอาเหล็กไปต่อครับแบบนี้จะง่ายมากเราจะประกอบแป๊บเดียวเสร็จแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เปิดพัดลมใส่เข้าไปก่อนนะครับให้มันพองขึ้นมานะบอกได้คำเดียวว่า ร้อนเหงื่อแตกติดตั้งยากมาก <laughs> วิธีติดตั้งง่ายๆครับเป่าลมใส่แค่นั้นแหละครับจบเลย ตอนนี้ก็ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับเริ่มขาดแล้วครับ ขนาดของแบบที่เขาว่าราคาดีแพงๆนะขาดนี่จุดนี้ก็ขาด จุดนู้นก็ขาด ขาด3จุดแล้วครับที่เจอตอนเนี้ย เชือกอันนี้ก็ไปแล้วครับเป็นฟอยล์ เป็นไง ราคา1,000 กว่าบาท ก็ไปตัดสินใจซื้อเองแล้วกันนะครับว่าจะซื้อดีหรือเปล่าถามว่าซื้อดีไหมผมก็แนะนำให้ซื้อครับเพราะว่า1เลยมันเย็น2มันประหยัดค่าไฟครับผม ประมาณนี้แหละ โอเคครับถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ